ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะเป็นการสาธิตนะครับ ว่าไอ้เจ้าตัวบอร์ด balance นี่มันทำงานไหม หรือมันทำงานยังไงนะครับ มีวิธีการตรวจเช็คไหมนะในที่นี้นะครับ ตอนนี้ผมจะจำลองทำให้เซลล์ <coughs> แบตเตอรี่เซลล์หนึ่งในระบบ 4S ของลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันเกิดความไม่สมดุลนะครับ โดยผมจะทำการ discharge ด้วยเจ้าตัว dummy load ที่เป็นหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ทำการ discharge เซลล์ ที่ 4 อยู่นะครับ เซลล์นี้นะ 1 2 3 4 นะครับ เซลล์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูแรงดันเลยนะครับทำการ discharge มาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อที่จะจำลองสถานการณ์ให้เซลล์แบตเตอรี่มันไม่เสถียรนั่นเอง เวลาเราใช้งานนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นในระบบนะครับ มาวัดดูแรงดันกัน เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดความไม่เสถียรขึ้นแล้วนะครับ เราติดตั้ง BMS ก็แล้วนะครับนะทั้งกล่องแดงของดารี่ทั้งบอร์ด BMS ในลักษณะนี้ แล้วมันยังเกิดปัญหาขึ้นนะครับ จะตัดสินใจว่าจะใช้ Active Balanc เข้ามาช่วยนะครับ มันจะ work มันจะได้ผลไหมนะครับนะก็มา วัดดูแรงดันกันนะครับ เมื่อกี้ผมทำการ discharge เซลล์นี้นะครับออก เพราะนั้นเซลล์สุดท้ายนี้จะไม่เท่ากันกับเซลล์อื่นๆนะครับ ส่วนเซลล์อื่นๆก็มาดูแรงดันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เซลล์แรกนะครับ แรงดันจะอยู่ที่ 3.18 นะครับ เซลล์นี้จะอยู่ที่ 3.18 เหมือนกันนะครับ เซลล์ที่ 2 เซลล์ที่ 3 3.18 เหมือนกันนะครับ ส่วนเซลล์สุดท้ายที่ทำการจำลองสถานการณ์เมื่อกี้ก็คือทำการ discharge ออกไปนะครับ เพื่อทำให้เกิดความไม่สมดุลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3.04 นะครับ 3.04 เพราะนั้นนี่คือเกิดค่าความแตกต่างของแรงดันแล้ว แต่ถามว่าระดับนี้มากไหมประมาณ เท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ 3.18 แล้วก็เซลล์สุดท้ายได้ที่ 3.05 นะครับ 06 นะครับ ประมาณนี้นะ ต่างกันอยู่ประมาณ 10 กว่ามิลลิโวลต์นะครับ 10 กว่ามิลลิโวลต์ ทีนี้ผมใช้ Active Balanc นะครับ ซึ่ง Active Balanc นะ บางตัวก็ทำงานที่ค่าความแตกต่างของแรงดันน้อย บางตัวก็ทำงานที่ความแตกต่างของแรงดันมากนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคของบอร์ดนะครับ ตัวนี้ผมใช้ QN BB M-A นะครับ ตัวนี้ซึ่งได้ทำการต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะเวลาต่อก็ ต่อ connector เข้าไปได้เลยนะครับ วันนี้ฝนฟ้าคะนองนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้ก็ จะ6 โมงเช้าแล้วนะครับ ฝนก็เทมาตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ Active Balanc ทำงานแล้วนะครับ วัดดูนะครับ เซลล์แรกนะครับ 3.17 นะครับ เริ่มเฉลี่ยไปแล้วนะครับ ไม่เห็น ลืมดูหน้าจอนะครับ อีกครั้งนะครับ 3.17 นะครับ 3.17 นะครับ แสดงว่าเริ่มทำงานแล้ว 3.17 ส่วนอันนี้ 3.06 ตอนนี้ได้เป็น 3.09 แล้วนะครับ 3.10 นะครับนี่ Active Balanc เริ่มทำงานแล้วนะครับผมอาจจะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ดึง แรงดันของตัวนี้ให้ลงเกิดค่าความแตกต่างมาก เพราะถ้ามันแตกต่างมาก ถามว่า Active Balanc ช่วยทำการ balance ได้ไหม ได้ แต่ว่า มันจะใช้เวลาถึงจะเห็นผลนะครับ มันจะใช้เวลาถึงจะเห็นผล เพราะว่า เคยดึงลงไปต่ำกว่านี้เสร็จแล้วนะครับ มันใช้เวลามาก ผมก็เลยตัดสินใจ เอ๊ะ เอายังไงเพื่อให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านสมาชิกที่ติดตามช่อง SEMI LAB นะครับ ได้เห็นภาพได้เห็นเหตุการณ์ว่า Active Balanc นะครับนะมันทำงานแล้วนะครับนะมันทำงานแล้วที่จริงนะครับนะที่จริง การ ที่จะมานั่งวัดอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดความไม่สะดวกขึ้นนะครับ นะหลายๆท่านอาจจะใช้โมดูลนะครับ วัดแรงดันนะติดตั้งเข้าไปนะครับเราก็แค่สังเกตเลยทีนี้นะครับว่า แรงดัน ในแต่ละเซลล์นะครับทั้งหมด4ชุด4เซลล์เนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็เห็นภาพได้ชัดขึ้นเหมือนกับที่ผมใช้นะครับในระบบโซลาร์เซลล์บ้านสวนที่ผมใช้อยู่ตัวนั้นผมจะติดตั้งไว้เลยนะครับเป็นการแจ้งแรงดันแต่ละเซลล์แต่ละชุดเลยนะครับนะทีนี้เวลามันเกิดค่าความผิดปกติหรือเกิดค่าความแตกต่างขึ้นก็จะเห็นในทันทีนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้ระบบแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันปกติไหมนะครับนะหรือมันมีปัญหาแล้วนะครับแล้วถ้ามันมีปัญหามันมีปัญหาที่เซลล์ไหนนะครับเราก็จะได้พุ่งประเด็นหรือไปทำการตรวจสอบในเซลล์นั้นๆมันมีความร้อนมีอุณหภูมิขึ้นไหมนะครับเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับเพราะว่าจะสังเกตแค่แรงดันอย่างเดียวนะก็คงจะไม่ครอบคลุมนะครับก็ควรที่จะดูในเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับวัดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 3.17 นะครับ 3.16 เริ่มเฉลี่ยไปแล้วนะครับ เพราะว่า Active Balanc จะเฉลี่ยแรงดันนะครับในแต่ละเซลล์ไปให้เซลล์ที่นะครับมีแรงดันน้อยกว่านะครับแรงดันตัวนี้เมื่อวัดเมื่อเทียบเคียงแล้วก็คือเป็นในเรื่องของค่าความจุนะครับแต่เราวัด ปริมาณที่เราสามารถวัดได้นะครับในขณะนี้ได้เลยนะครับนะ 3.311 แล้วนะครับกำลังเพิ่มขึ้นมานะถ้าเป็น บอร์ดเจ้าตัว QNBB นะครับที่ผมใช้งานอยู่ก็ถือว่า ทำแรงดันให้ได้เท่ากัน เกือบจะ 100% นะครับเพราะว่ามันดึง แรงดันนะครับเฉลี่ยแรงดันเนี่ย ในแต่ละเซลล์เนี่ยให้ได้ใกล้เคียงกันมากนะครับนะถือว่าประทับใจนะครับตัวนี้นะ ราคาที่ซื้อมาตอนนั้นมันก็ประมาณ 2,500 2,600 นะครับได้ยินราคาแล้วอาจจะตกใจแต่ประสิทธิภาพ โอเคเชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้นะตัวนี้นะครับ สำหรับท่านสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับท่านผู้ชมนะที่เพิ่งเข้ามารับชม เมื่อเจอคลิปนะครับลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ หรือเคยดูแล้วว่าก่อนที่จะประกอบแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยนะครับนะจะต้องทำการ balance นะก็จะเกิดคำถามขึ้นมาอีกในทุกครั้งนะครับที่ผมทำคลิปออกมาในลักษณะนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ศึกษาพื้นฐานนะครับท่านก็จะประกอบแบตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมไม่ต้อง balance ใช่ไหมถ้ามีวิธีการนี้แล้วนะครับวิธีการนี้มันใช้เวลานะครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับมันใช้เวลานะแต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับ เราประกอบแบตเตอรี่แพ็คเราประกอบเสร็จเราก็อยากจะนำไปใช้งานใช่ไหมเหตุผลว่าทำไมต้องทำการ balance ให้แต่ละเซลล์เนี่ย เขามีแรงดันเท่ากันก่อนเพราะเราประกอบเสร็จเราจะนำไปใช้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาให้วงจร Active Balanc พวกนี้มันมาทำการ balance นะครับเพราะมันใช้ระยะเวลาในการ balance ตัวนี้มันสูงสุดที่3แอมป์นะครับในการ balance เพราะฉะนั้นมันถ้าเป็นแบตเตอรี่แพ็คค่าความจุเยอะๆแล้วค่าแรงดันของเขาแตกต่างกันเนี่ย แค่หลักมิลลิโวลต์เนี่ยแค่หลักโวลต์ยังไม่ถึงโวลต์เลยเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลานานแล้วในการที่จะเฉลี่ยแรงดันถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่มีค่าความจุมากเพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายว่าก่อนที่จะประกอบแบตเตอรี่แพ็คนะครับนะจากที่ผมใช้งานนะครับข้อสังเกตเลยจะต้องทำการ balance ก่อนนะครับนะจะต้องทำการ balance ก่อนนะ ถึงแม้ว่าแรงดันของเขาเนี่ยที่เราปรากฏเห็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะมันแตกต่างกันเล็กน้อยประกอบได้เลยนะครับมันเกิดปัญหาขึ้นครับนะยิ่งเป็นแบตเตอรี่ที่มีค่าความจุเยอะๆเช่นเซลล์หนึ่ง200 300 แอมป์นะ 3.2 โวลต์ 200 แอมป์หรือ 300 แอมป์พวกนี้นะครับมันจะมี ค่าความผิดปกติมากนะครับเวลาที่เราประกอบแบตเตอรี่แพ็คเข้าไปในชุดนะครับเพราะฉะนั้นการ balance ก่อนที่จะทำการแพ็คมันก็ไม่ได้มีกระบวนการอะไรยุ่งยากแค่ขนานแบตเตอรี่นะครับแต่ละเซลล์หรือทุกเซลล์ในระบบที่เราจะทำการต่อเป็นระบบ GS ก็ตามขนานเข้าด้วยกันนะครับถ้าท่านไหนไม่มีเครื่องชาร์จก็ไม่ต้องชาร์จนะครับง่ายๆหลักการขนานทิ้งไว้นะครับวันหนึ่ง2วันนะครับถ้าความจุเยอะมากผมก็เป็นอาทิตย์นะครับนะประมาณนั้นแต่ท่านไหนถ้ารีบนะครับท่านก็วัน2วันนี้ก็โอเคแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะครับขนานทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะหรือใช้วิธีการชาร์จหรือ discharge ก็ได้นะครับแล้วก็นำมาประกอบเสร็จแล้วถ้าชาร์จเนี่ยจำเป็นจะต้องชาร์จให้เต็มไหมก่อนที่จะนำมาประกอบนะไม่มีความจำเป็นนะครับขอให้แรงดันเขาเท่ากันก็ ทำการประกอบได้แล้วนะครับทำการประกอบได้แล้วและ ถ้าเกิดทำการ discharge นะครับนะเซลล์ก็ไม่ควรต่ำกว่า2โวลต์นะครับตามสเปคเขาแต่ที่ผมทำก็คือประมาณ 2.5 2.7 นะครับผมก็จะทำการหยุดทำการ discharge นะครับทำการ discharge ไม่ใช่ดึงไฟออกจากแบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยงนะครับบางท่านคิดว่า คำว่า discharge เนี่ย discharge ออกจนหมดเกลี้ยง0โวลต์นะครับแบตเตอรี่พังนะครับถ้าทำในลักษณะแบบนั้นอันนี้ต้องพึงระวังนิดนึงนะครับนะในการ discharge ทำการ discharge นะ dummy load นะครับก็ง่ายๆหลอดไฟหน้ารถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เรานี่แหละนะครับ35วัตต์30วัตต์อะไรก็ว่าไปหลอดละ10บาท15บาทนะครับเราซื้อมาทำเองนะครับถ้าอยากให้มัน discharge ออกเร็วแต่ต้องไม่เกินสเปคของแบตเตอรี่ที่สามารถทำการ discharge ได้นะครับเพราะว่าถ้าทำการ discharge เกินสเปคแบตเตอรี่จะร้อนจะเสื่อมนะครับก็ให้ทำการขนานเข้าไปเฉยๆนะครับนี่คือลักษณะการต่อที่ผมต่ออยู่ในที่นี้นะครับมันจะมี1 2 3นะครับแล้วแต่จะเลือกใช้นะครับจะเลือกใช้กาวตรงนี้หรือว่าจะต่อไส้2ที่นี้ก็ได้นะครับแต่ผมเลือกต่อในลักษณะนี้ตัวนี้เอาไว้ยึดกันเฉยๆนะครับนะ วันนี้อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์เยอะหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่ผมใส่เข้าไปนะเป็นเอฟเฟกต์จากธรรมชาตินะครับนะเพราะว่าฝนฟ้าคะนองตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้นะครับในช่วงเช้าก่อนจากกันไปนะครับนะก็มาวัดดูแรงดันกันนิดนึง 3.316 นะครับ 3.315 นะ ก็จะไล่ประมาณนี้ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ เหลือเฟือเลยในการวิเคราะห์วิจัยนะครับนะ 3.316 นะครับ 3.312 นะนี่ ตัวนี้ โอเคชัวร์นะครับ QNBB-A นะครับท่านไหนสนใจ ซื้อหาใน AliExpress นะครับนะมีขาย ชัวร์แน่นอนตัวนี้นะครับใช้งานดีนะครับดึงแรงดันให้เท่ากันได้ ชัวร์นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ